เฮ้ยตื่นเช้ามาบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ต้องเดี๋ยวนี้บ่หัดมากินเองตัว มากินเองจะเป็นหยังเดี๋ยวนี้หัดขี้คร้านเด้ ห้างมิมก็ตั้งไว้หั่น ตัวนี้ว่าพากันนั่นดอก ต้องให้ถวายต้องให้ป้อนตัว ซุมื้อนี้นี่เป็นหายเป็นหายเด้อ หามาให้ก็บ่แห้งแล้วแหม ยังมาให้กินให้ป้อนนี่เอ้า อันนี้ หือ ลีลาลีลาดอก ตัวนี้มันบ่คือตัวน้อยตัวน้อยมันกินมันบ่ย้านเด้ อันนี้ ตัวน้อยมันบ่ย้านตัวใหญ่มันจักมันตื่นอีหยัง ตะกี้มันรู้จักลงมากินเองเดี๋ยวนี้มันบ่กินเองเด้มันต้องให้ ถวายเด้อให้กินทีละตัว เออเอา โอ้ยภาพก็ได้ ตื่นเช้ามาต้องบักไงตัวบักตัวน้อยนะกินแล้ว ตัวใหญ่มันเอาใจยากเด้อ เอาแต่ใจมันเด้อ เอิ้นกินก็เอิ้นยากเอ้า กินได้ซ้ำสองคำก็แล่นหนีจักมันเป็นอีหยังมันเป็นบ้า มันบ่คือตัวน้อยตัวน้อยมันอยากมันอยู่กินอยู่กับผีเลยนี่ ต้องงั้นถวายให้คุณชายรับประทาน เอาใส่มือก็กินทีละคำลีลาคันบ่สีให้ก็บ่กิน ข้อยทั้งทายทั้งป้อนมันบ่ได้แกะไว้ แล้วแต่อารมณ์ดอกผีเข้าผีออกเขานี่ ตัวใหญ่นี่ตัวน้อยหิวมารอเลยเด้ ป้อนกินเสร็จผุนไปข้างนอกแล้วกินตั้งแต่เช้าแล้วตัวน้อย บ่ได้ยากตัวใหญ่มันแล้วแต่อารมณ์ที่เอิ้นมากินแล่นหนีเฮาพร้อม สิถือไปกินนั่นแล่นแต่พืดแต่พื้อเป็นบ้า ตะกี้ก็เคยกินนำกันอยู่ มันลืมข้าวติ เพราะว่าบ่ได้ให้กินนั่น บ่ได้ไปหาอยู่ช่วงหนึ่งฝนตกหลายๆมื้อน่ะแหมบ่ได้ไปหากิน ก็เลยบ่ได้มาให้มันก็เลยเป็นห่างติ ก็เลยเป็นตื่นๆ เอา ภาพกล้องก็ได้ คือมืดแท้บัดนี้เฮ็ดแนวใดเนาะ อ๋อมันสะท้อนแสงบ่วะ มืดแฮง มืดแท้ ไปแกะไว้น้อยเดียวนึง บ่คิดว่ามันสิกินสิไปแกะให้มันอีกอยู่เอ้า เป็นภาพแนวนี้แล้วแกะให้เขากินกันพี่น้องมีช่วงนี้เขากำลังเป็นบ้า กำลังอยู่กิน นี่แหละพี่น้องหามาบุ่มหามาเด็ดบ่เป็นสัปดาห์แล้วบุ ต้องเฮ็ดไว้เขารับประทานตัวคุณชายนั่น แล้วแต่อารมณ์เขาตัว นี่เป็นบ้าคิดอยากกินแนวใดบุ เดี๋ยวไปล้างแกะดีๆกัน เล่นเกมอยู่อยู่หลังตัวเครื่องแป้งมัน เป็นบ้าอย่างเดี๋ยวข่อยโจมเจ้าบ้ากัน โจมไปแกะให้คุณชายก่อน นี่เป็นบ่าอหย่างบุ เศร้าให้กินเนาะซื้อให้กินแลนนี้เขาพร้อม เขากำลังมันกินแกะเขากินก่อน เขากำลัง บ้าขึ้น คันบ่บ้านะแลนนี้กินกิน หิวเขาแต่เลยเพิ่นท่านได้ออกไปข้างนอกตัวน้อยมันไปอะดิมันกินแต่เช้าๆมันไปอัดหลานแล้วตัวน้อย ไม่ได้สนใจเด้ตัวน้อย มันมารอเลยเด้ <coughs> โอ้นี่ดิของมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวแกะป้อนกัน มันดูมันใจที่เป็นบ้ากิน กินแต่สองคำแลนหนี จักมันแลนหนีหยัง มีหอดกับแก่พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี่ กับแก่น่ะข่อยเก็บของออกตะกี้มันอยู่มุมนั่นละมุมมันของไว้หลายๆมันไปหลีอยู่หลังกองเขาเลยกวาดออก มันก็เลยไปอยู่ข้างนอกตะกี้นอนนี่นอนอยู่นี่แหละ ว่าบ่อึดแต่สัตว์มายังว่าอยู่นี่เป็นไห้เป็นไห้ นี่เขาก็แกะเอาห้างเก่านี่พี่น้องแกะให้เขากิน เขากำลังบ้าขึ้น ต้องเป่าให้เขากินเดี๋ยวเขาสิเสียลงเขาสิไปข้างนอกก่อน บ่ได้แกะไว้บ่คิดว่ามันสิกินในมื้อเช้านี้ให้ก็แล่นหนีแหม เขาก็เลยบ่ได้แกะไว้ซะ งอสิหิวหั่นตั่ว คิดพ้อเลยว่าเอาให้กินกินเสยแล้วนั่นก็แล่นหนีเฮาอยู่ กับแก่ก็มีก็เลยสะของออกซะมันก็เลย ไปอยู่มันอยู่เทิงหัวนี่แหละเดี๋ยวนี้ ตะกี้มันนอนอยู่ข้างล่างย่างอ้อมที่ปานกระปอมกับอันชิเกโกะ มันห้องอยู่เทิงหัวเดี๋ยวนี้ บ่ให้มันมานอนนำหมู่นี่มันมานอนมาขี้ใส่ ถ้าขี้กระปอมก็พอแห้งก็ เอาแกก่อนเดี๋ยวคุณนายอารมณ์เสีย เดี๋ยวคุณชายสิอารมณ์เสียเดี๋ยวคุณชายสิบ่กินซะหยำ ยากยากตัวตะกี้ตะหามาตะกี้พากันลงมากินเองเดี๋ยวว่างไว้ มันเองตัวอ่อนแตกมามันแหลลงมาเลย แล้วที่นี่บ้าขึ้นเดี๋ยวนี้ นี่มันขึ้นพากันนอนอยู่นี่แหละพี่น้องพี่กระปอมนอนน้ำมุมบ้านนี่แหละ ตอนนี้หัดนอนกลางแจ้งแต่มัน นอนน้ำฝาเฮียนนี่แหละมันคืนนี่ตัวใหญ่นอนอยู่เทิงหัว ตัวน้อยนอนอยู่ผาเสตูหอยอยู่แถวนั่นแหละตัวน้อยนอนหัน ฟ้าวแกะกันเขากำลังใจดีแล้วเบิ่งอีกล้านหนึ่งกัน เขาไม่ได้แกะไว้ก็ยังว่าแกะไว้มันสิไว้ก็นี่อยู่ นี่ ครั้งหนึ่งก็ได้กินโดนอยู่เด้พี่น้องหากินนั่นเก็บกินมันขี้เก่าอันนะหัวข้างในเบิดนะ มันกิน ไม่ได้กินอยู่ มีก็ นี่บูมก็ไปหาห้างมิมอยู่ อันนี้บ่มีห้างห่างแต่ห้างนี้ก็สิได้กินโดนอยู่นี่ บางอันมันโตมันกำลังฝักมันก็ย่างมาเขาก็จับให้กินกระป๋อมกิน ตัวน้อยมันกินแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่ คันบ่ป้อนก็เลยสิบ่กินก็ต้องให้ได้ป้อน แต่หากป้อนแล้วก็เป็นบ้าเด้บัดนี้ นี่ นี่ โอ้ย น้ำมิมติด เฮาก็หาเอาตัวใดสีดำๆแหน่ สีแก่ๆแหน่ เฮาก็เอาออกมาให้มันกิน เริ่มเป็นตัวแล้ว อันแก่แล้วบ่กินซะหยามซะล่ะ เอาแก่ก่อน แล้วเขาสิอารมณ์เสีย เขาสิเปลี่ยนใจบ่กินซะหยาม แล้วเขากินต้องฟ้าว อย่าสิลีลา แกะไว้ก็แกะไว้พี่น้อง แล้วมดอันดำๆ ตัวใหญ่ๆ มาลักกินแหม ใส่อันแกะใส่อันนี้ไว้แหม เพราะว่าแต่กันกะปอมมากินเนี่ย เขาแกะใส่อันนี้ไว้ อันใดมันมดหันหอบไปอยู่ว่าซั่น ข้อยละดีใจว่าแต่สิกะปอมมากิน ข้อยวางไว้เทิงถุงข้าวนั่นแหม อันใดมดมาเก็บของมันไปกิน เขากำลังรออยู่ ฟ้าวต้องฟ้าวเฮ็ดให้ทันใจเด้ อารมณ์บ่ดีบ่กินซะหยามเด้ อันเขามันกินต้องฟ้าวตั๊ว ตรงนี้กินตรงนี้ก็อิ่มแล้วนี่ บ่อิ่มก็จั่งไปหากินทางนอกต่อ กินมื้อละนิดมื้อละหน่อย เทื่อมันไปเด้ ตัวใหญ่มื้อนี้มันคือบ่ไป มันคิดได้คิดดีแนวใดบ่ เจ้าข้อยก็ป้อนตัวน้อย มันบ่อยากกินหลาย ลีลาหลาย ก็ต้องไปถวายคุณชายก่อน คุณชายใหญ่ก่อน ห้องใดแล้วนี่ บ่ นี่ มันคือว่านั่นวะ คือว่าจับวะ ต้องเอาอันให้คุณชายรับประทานก่อน แล้วคุณชายสิอารมณ์เสีย มา เอาเก็บเอายากให้เนาะบัดนี้ จกได้บ่ต่อบัดนี้ เอาคุณชาย กินค่ะ แกะมาให้แล้วเนี่ย เอา แม่มึงนี่ สวบเทื่อเดียวอยู่มันเบิด สามตัวว่าซั่น เนี่ยเฮียสูสูเฮียซาเฮียซ่ายนี่ก็ได้เฝ้า เอาคุณชาย รับประทาน เออ บอกง่ายๆสิได้ไหม ตัวหนึ่งนี่ ข้ากับมั่วพี่น้องเอ้ย ไปเรื่องทายเรื่องเงิน ให้มันกินเอา เอานี่อีกตัวหนึ่งนี่เอา ง่ายๆสิได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย หอบเอาเลยเอา กิน เอาเร็วๆมีไตหนีก่อนเออ กินทีละสี่หาตัวไปเลย ที่ในแม่สม เครื่องเล่นเกมมาแจให้ได้ไหม นั่นแหละกินทีละสองคำเรียนหนีเอา อันนี้เอาเร็วๆเร็วๆ เอากินเร็วๆ ไปอีกเอานี่ ที่ไตหนีก่อนสยาม แค่เบิดเลย ยุมให้เจสี่หาตัวเลย เอาลิ้นแตะก็แตะไปเลย อันนี้เอา โอ้ยตกตกโอ้ยเสียดายนี่ โอ้ยตกพี่น้องเอ้ย ยุมให้หลายโพด โอ้ยคือหอนตักเสียวะ เออนั่นแหละ กินทีละหอบเลยจังว่าอยู่เบิดไว้ แต่เมื่อก่อนก็เต้นทีละตัวอยู่นี่แล้วบ่เป็น อันนี้อ่ะ กล้องก็คือบ่อัน จับตายมันแท้ ว่าแต่มั่วอยู่หั่น ภาพอาจสิมั่วแหน่จักหน่อยพี่น้อง พอข่อยทั้ง เอาให้ขี้กะปอมกินทั้งทาย เอา เอา ต้องเวียงไปเวียงมาแล้วค่อยจะชัด โอ้ย จับอยู่ ใกล้เบิดแล้ว เอา กินเด้อ โอ้โห เหี่ยอีกแล้ว โอ้ เหี่ย โอ้ย อย่าไปกินจั่งใดเนาะ เหี่ยแท้เนาะ โอ้ย เหี่ยแตกสัดๆ เลยข่อย ใจเย็นเด้อ ชายใหญ่เอ้ย แล้วลูกพี่เฮ็ดอยู่ มันก็แฮงจับยาก หึ ก็อยากจับเทื่อเดียวเบิดเลยนี่แหม ก็ออกมาสยาม เอานี่ เหี่ยอีกแล้ว เอาหาม เอาอีก เอามันเบิด เอากินอีก เอานี่ เอา เออ จะตกไปใส่เนี่ย ตัวสิเสือสองตัวนี่ตี้นี่ เอา กินให้มันเบิด เอานี่ เอา นี่ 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 เอา เออ เบิดละตี้บัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะจ้า คลิปนี้ สวัสดีจ้า มึงดูทาเป็นทำไมเสียบดากเลยเถอะ